ททท.จับมือ ออล ออฟ ลัค และสำนักงานจัดการทรัพย์สิน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย PMCU จัดงานเทศกาลมะม่วงบนถนนให้คนเดิน Merry Mango to you สารพัดเมนูคาว-หวานจากมะม่วง 15-19 พฤษภาคมนี้ ณ สวนหลวง-บรรทัดทอง ซอยจุฬา 5 15 พฤษภาคม 2567 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจับมือ ออล ออฟ ลัค และสำนักงานจัดการทรัพย์สิน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย PMCU จัดงานเทศกาลมะม่วงบนถนนให้คนเดิน Merry Mango to you ครั้งแรกในไทย ชูกิมมิคผลไม้มะม่วง หนึ่งในผลไม้ขึ้นชื่อของไทย นำมาจัดเป็นเทศกาลอาหารคาว-หวาน พร้อมท้าให้คุณได้ลิ้มลอง 15-19 พฤษภาคมนี้ ณ สวนหลวง-บรรทัดทอง ซอยจุฬา 5
มะม่วงหรืออาหารไทยเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกหนึ่งที่รัฐบาลได้มีนโยบายในการผลักดันอยู่แล้วนะครับซึ่งการผลักดันครั้งนี้ททท.เองเนี่ยในฐานะหน่วยงานที่ส่งเสริมทางด้านการท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับก็มีนโยบายที่จะนำรายได้เข้าสู่ประเทศไทยพร้อมทั้งจำนวนนักท่องเที่ยวด้วย ซึ่งซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยในเรื่องของอาหารหรือผลไม้ไทยซึ่งปัจจุบันก็เป็นที่รู้จักอยู่แล้วนะครับจากนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงเองนี่ก็ติดอันดับโลกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นการง่ายที่เราจะนำผลิตภัณฑ์ พวกนี้เนี่ย มาประชาสัมพันธ์เพื่อเป็นผลิตภัณฑ์ทางด้านการท่องเที่ยวเพื่อชักชวนนักท่องเที่ยวใกล้เข้ามา ท่องเที่ยวในประเทศไทยพร้อมทั้งชิมอาหาร ได้เข้ามาใช้จ่ายในประเทศมากขึ้นครับ
ค่ะคือทำไมเราถึงจัดงานมะม่วงใช่ไหมคะคือเรามองว่ามะม่วงเนี่ยก็เป็นผลไม้หลักชนิดหนึ่งของไทยที่นักท่องเที่ยวรู้จักแล้วก็ได้รับความนิยมสูงมากถ้าจะสังเกตดีๆคือที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยข้าวเหนียวมะม่วงขายดีมาก ทุกชาติเลยไม่ใช่แค่เฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนแล้วใช่ไหมคะทีเนี้ยเราอยากนำเสนออย่างที่ตะกี้ ท่านเรียนทางท่านททท.เรียนไปว่าเฮ้ยมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่มันไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะแค่เราเอามาแล้วนำเสนอให้ถูกวิธี อย่างเช่นมะม่วงคนจะรู้จักเฉพาะแค่ข้าวเหนียวมะม่วงถูกไหมคะแต่จริงๆแล้วมะม่วงเนี่ยมันมีหลายพันธุ์และมันมีผลิตภัณฑ์อาหารคาวไม่ใช่มีแต่อาหารหวานอย่างเดียวเพราะฉะนั้นมะม่วงเนี่ยสามารถเอามาแปรรูปเป็นเสื้อผ้าก็ได้ คือทุกส่วนของต้นมะม่วงเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งหมดเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะดีมากเลยถ้าเราดึงเฉพาะจุดเด่นของมะม่วงแล้วทำคอนเทนต์อันนี้ออกมาเพื่อให้ทั้งคนไทยเองด้วยแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติเองด้วยได้รับรู้ว่าเฉพาะตัวมะม่วงอย่างเดียวเนี่ยมันมี value แล้วมันสามารถที่จะไปเพิ่ม value added ให้กับ product อื่นๆอาจจะเป็นตัวอย่างงานหนึ่งอันนะคะที่ให้ ชาวสวนชาวบ้านหรือ OTOP เนี่ยมีไอเดียว่าเฮ้ยเราสามารถเอามะม่วงเนี่ยไปแปรรูปแล้วสร้างมูลค่าให้ Product นั้นๆได้มากขึ้นด้วยค่ะ ร้านส่วนใหญ่เนี่ยที่เรามาในวันนี้นะคะ 80% เนี่ยจะต้องมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับมะม่วงทั้งหมด อยู่เป็นองค์ประกอบในส่วนนั้นด้วย เดี๋ยวถ้ามีเวลาอยากจะฝากเดินชมนะคะมันอย่างเช่นยาดมมะม่วงอย่างเงี้ยอาจจะไม่เคยมีใครทราบว่าเฮ้ยมันมียาดมมะม่วงได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือหนึ่งในคอนเทนต์ที่เราอยากจะนำเสนอค่ะเพราะฉะนั้นเกณฑ์เนี่ยก็คือว่าร้านทุกร้านที่มาในวันนี้ 80% จะต้องมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับมะม่วง ใบมะม่วงน้ำย้อมผ้าจากก้านกิ่งมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทุกอย่างที่เกี่ยวกับมะม่วงทั้งหมดค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เติมอาหารชนิดอื่นคอนเทนต์อย่างอื่นเพื่อเพิ่มความหลากหลายความสนุกสนานในงานด้วยค่ะ
ทุกอย่างที่เป็นผลิตภัณฑ์มะม่วงที่เรามานำเสนอเนี่ยฮะค่อนข้างจะแปลกใหม่แล้วมีความน่าสนใจนั่นในที่สุดก็คือมีความอร่อยด้วยนะครับความน่ากินลองดูว่ามะม่วงไปผสมกับอาหารคาวเนี่ยจะเป็นยังไงลองเดินชมแล้วลองชิมก๋วยเตี๋ยวหลอดมะม่วง เป็นสิ่งที่แปลกใหม่มาก
ใช่
นะครับผมลองชิมแล้วโอ้โหอร่อยเข้ากันได้ดี
แล้วก็ ค่ะ ใช่อันนี้ตะกี้ที่ท่านพูดไปคือเป็นของคาวถูกไหมคะก๋วยเตี๋ยวหลอดมะม่วงแต่ของหวานอย่างเช่นไอศกรีมมะม่วง
ครับ ใช่
น้ำปลาหวาน
เออ
ตัวเนื้อไอศกรีมเนี่ยเป็นซอเบต์ท็อปปิ้งด้วยน้ำปลาหวานอย่างเงี้ยค่ะเราอยากให้ลองชิมกันค่ะ
อยากเสริมนะครับก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวไทยและต่างชาตินะครับเดินทางมาในงาน Merry Mango to you นะครับระหว่างวันที่ 15 ถึงมี 5 วัน 15 ถึง 19 พฤษภาคมณ ถนน จุฬาซอย 5 นะครับบรรทัดทองนะครับผมเรียนเชิญครับ
มีแน่นอนค่ะคือเราไม่หยุดอยู่แค่นี้นะคะหลังจากนี้เนี่ยจะมีงานที่เกี่ยวกับอาหารเนี่ยอีก3งานนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทยอย โปรโมทออกไปนะคะทางช่องทางในเพจBangkok Street Food Legend ของเรานะคะก็อันนี้อาจจะฝากติดตามกันนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าอีก3งานที่จะมีในปีนี้สนุกแปลกและไม่เคยจัดที่ไหนมาก่อนแน่นอนค่ะ